จบไปแล้วนะฮะร้องเพลงเพื่อเธอต่อไปเป็นร้องเพลงเพื่อแม่นะ หายคิดถึงเลยผิดด้วยเลยที่ขี้เล ได้ครับผม ผิดด้วยหรือที่ขี้เร เราจะเล่นดนตรีนี้แล้วกัน เราเปิดไอเนี่ยเราเปิดเบสไงมันเลยคู่แล้วแม่ก็ไม่ไปปรับเบสได้เลยอ่ะ หมายถึงว่าปรับอย่างเงี้ย โอเคฮะ ถ้าในนี้ฟังชัดเจนก็ไม่เป็นไรฮะ มา โทษว่าผิดใช่ไหม ที่ไม่ หล่อ ดูมอซอ ยิ่งนัก รักเธอไม่ได้ เดี๋ยวผมไปปิดแอคโคลงนิดนึงดีกว่า ก็ เกิดมาโชคร้าย กายขี้ เร เป็นบุพเพ ก่อนนั้น ฉันบุญน้อย ชอบเพลงนี้มากเพราะมากเสือน้อยเพราะมากลีโอขอบคุณครับสุพรรณบุรีชัดเจนครับโอเค ผิด ที่ไม่หล่อเหลา เช่นเขา อื่น นอนกลางคืน ยังฝัน ว่าร้องไห้ สวัสดี 1,500 คนด้วยนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับผมยินดีต้อนรับสู่ น้องลีโอไลฟ์สดนะครับ ฟังแต่คำสาวสาวผู้โลกเหนือชัดแจ๋วฮะเจ้าคนเนื้อขอดเนื้อ ดูหน้าตา เหมือนน็อต ยขึ้นสนิม ร้องเพลงเก่งมากเสียงดีเหมือนเดิมขอบคุณครับ โจบอัวปึมอึมนั่งซึมเหมือนแมวอิ่ม ชวดชมเชยชิมนิ่มเนื้อเศร้าเลือล้น อนาถวาสนาเกิดมาอาภัพมองมน เหมือนต่อไฟลนคนอย่างเรา เศร้าเพราะความขี้เร เสียงก็อาจจะยังไม่มานะฮะขออภัยด้วยนะครับผมร้องเพลงหวานไม่เป็นได้ครับ เจ้าอัวปึมอึมนั่งซึมเหมือนแมวอิ่ม ชวดชมเชยชิมนิ่มเนื้อเศร้าเลือล้น อนาถวาสนาเกิดมาพับมองมน เหมือนต่อไฟรนละคนอย่างเราเศร้าเพราะความขี้เร ป้าดูอยู่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะโอ้ยดูไกลมากนะฮะแต่ส่งกำลังใจมาถึงกันได้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ ขอเพลงได้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ